ยินดีต้อนรับสู่บ้านวันวันครับเพื่อนๆสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ FC ทั้งในและต่างประเทศนะครับเพื่อนๆวันนี้เรายังตามต่อกันนะครับ งาน Otop ครับที่เชียงใหม่ เรายังเดินกันไม่ทั่วนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็เลย EP 2 มาต่อครับเพื่อนๆไปรับชมกันว่ามีอะไรบ้างจุดสำคัญของขายของกินเยอะแยะครับเพื่อนๆของประดับลายคามก็มี เยอะมากๆนะครับไปแล้วครับ ประดับประดาด้วยดอกไม้ด้วยนะครับแล้วแต่เป็นบางอำเภอนะครับเพื่อนๆ หลายอำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ครับเพื่อนๆขนของดีแล้วแต่อำเภอนะครับเอามาประชันมาประดับที่ร้านมาขายนะครับเพื่อนๆ เสื้อผ้าอาภรณ์สวยๆครับงามๆ ชุดชาวเขาก็มีนะครับเพื่อนๆ ผู้คนก็เดิน พุ่นพานเดินไปเดินมาครับเพื่อนๆรถก็จอดริมทางได้นะครับ ก็ต้อง มีเทศกิจมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย แล้วก็เดินมาจ้าเอครับเพื่อนๆ อำเภออะไรเนี่ย อำเภอเตา ดอยเต่าครับอำเภอดอยเต่า ดอยเต่าบ้านเฮากันดาน อำเภอดอยเต่านะครับเพื่อนๆก็ประดับด้วยเต่า มีดอกไม้บนหัวด้วยนะครับ งามๆประดับประดาภายในร้าน ของซื้อของขาย อำเภอจอมทองอำเภอจอมทองครับเพื่อนๆด้านหน้าก็ประดับด้วยดอกไม้นะครับ ต้องเข้าไปชมภายในร้านนะครับว่ามีอะไรมั่ง ของดีเยอะแยะครับเพื่อนๆ มีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชมสินค้าได้นะครับ ดอกกุหลาบครับเพื่อนๆสวยๆงามๆก็ขายนะครับ เป็นกระถางเป็นกระถางนะครับเพื่อนๆเสื้อผ้าสไตล์ หลายสไตล์ครับเพื่อนๆของประดับ เมืองแจ่มนะครับเพื่อนๆเมืองแจ่ม ภายใน ซุ้มนะครับเพื่อนๆเป็นผ้าถุงนะครับผ้าถุง ลายสวยๆงามๆ คนที่ชอบผ้าถุงนะครับเพื่อนๆ ก็มาอุดหนุน จับจ่ายนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นโบราณครับเพื่อนๆหูกเขาเรียกอะไรนะ ที่เขาปั่นได้อะ อันนี้ก็เป็นผ้านะครับเป็น ด้าย ที่เขาเอามาปั่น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 เป็นหลอด อันนี้เป็นนุ่นนะครับเมื่อกี้เป็นนุ่น อำเภอชัยปราการ ชัยปราการครับเพื่อนๆภายในก็ ตกแต่งไปด้วยไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่สวยๆ เอาไม้ไผ่มาทำเป็นเก้าอี้นะครับเพื่อนๆ มาเป็นชุดรับแขกก็ได้ มาทำแคร่ก็ได้ สุดยอดครับไอเดีย แล้วก็มีเสื้อผ้าอาภรณ์ สไตล์ชาวเหนือนะครับ ผ้าถุงมีทุกลายนะครับเพื่อนๆ สวยงามมากๆเลย พาเพื่อนๆมาเก็บบรรยากาศมาชมแล้วแต่อำเภอ EP นี้เป็น EP สุดท้ายครับเราก็ต้องจากกันแล้ว ของประดับภายในร้านนะครับเพื่อนๆ ของกินเยอะแยะผ้าถุงเยอะแยะลายสวยๆ กำไลครับเพื่อนๆของประดับนะครับของประดับ งามๆแหวนก็มีกำไลตุ้มหู เข็มขัด แล้วแต่นะครับเพื่อนๆมีอำนวยความสะดวก ของกินของฝากก็เยอะแยะครับเพื่อนๆ ถ้าชอบชุดเหนือก็ชาวเหนือก็ จัดไปเลยครับเพื่อนๆเสื้อสวยๆสไตล์ ทางเหนือนะครับมีการ ปั่นด้ายโชว์ด้วยนะครับเพื่อนๆ ปั่นด้ายแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะ นี่อันนี้เขาเรียก บ้านเราก็เรียกหูก ปั่น ตำหูกตำหูก ผ้าก็ถือว่า ทางเหนือก็เรียกทอหรือเปล่า ทำเสร็จเรียบร้อยก็สวยงามมากๆนะครับเพื่อนๆ มีหนังสติ๊กก็มีครับเพื่อนๆโอ้ย ไม้เกาหลังก็มีครับทัพพีก็มี นี่ครับทัพพี ส้อมยักษ์ ช้อนยักษ์ เป็นงานฝีมือครับเพื่อนๆ ของประดับนะครับสร้อยเงิน สวยๆงามๆ คลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามให้แอดวันๆด้วย คลิปนี้ก็ต้องจากกันไปก่อน อำเภอฝาง ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเป็นกำลังใจที่ดีต่อกัน เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับผม